สวัสดีค่ะ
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 ช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพกาญจนะหีรันพลแล้วก็ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ตุ๋ยนลิศราพูลสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนมังคุดแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีมังคุดอายุ หก ปีเนาะ
ครับ
กับน่าจะ สามสิบ ปีแล้วค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่มาก เจ้าของสวนมีความประทับใจอย่างไร ต่อการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูของเรากับมังคุด เดี๋ยวเราไปพบกับตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะพี่
ชื่อสุเนศค่ะ
สุเนศนามสกุล
บางบางวิเศษ
บางวิเศษค่ะ บ้านช้างทูล
ช้างทูล
หมู่หกอำเภอบ่อไร่เนาะ
ค่ะ
จังหวัดตราดค่ะ พี่ทำสวนมังคุดมากี่ปีแล้วคะตัวพี่เอง
สิบห้าปีแล้วล่ะค่ะ
สิบห้าปีในการทำสวนมังคุด ก็เมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นมีทั้งต้นใหญ่และต้นเล็ก ต้นใหญ่นี่อายุ
สามสิบกว่านี่แหละค่ะ
สามสิบ กว่าหน่อยๆค่ะ แล้วก็ต้นเล็กอะค่ะ
หกปีค่ะ
หก ปีที่เราเดินดูในสวนเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่ามังคุดเนี่ยสวยมากเลยค่ะพี่ แล้วก็ใบเขาอะใหญ่มากๆเลยทำไมล่ะทำไมถึงเปิดใจใช้คู่หูได้ไง แล้วรู้จักกับมันได้ยังไง
อ๋อ ก็พอดีรู้จักกับพี่ตุ๋ยค่ะ
อ้าวพี่เต๋อ
ค่ะ
แล้วพี่ตุ๋ยแนะนำ
ก็เห็นน้องเขาใช้กับมังคุดนะคะ แล้วเขาก็มีสวนเยอะ เราก็เลยบอกว่าตัวนี้มันลดในเรื่องของต้นทุน
อ๋อ
ถ้าถ้าเรามีสวนเยอะๆ ควรจะใช้อะไรก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมันเนี่ยแล้วลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้ลองเชื่อพี่น้องเขาก็เลยเปิดใจลองใช้นะคะ
อ่า อ๋อ ค่ะ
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 แล้วพี่พบคู่หูเมื่อตอนกี่ปีมาแล้วคะเนี่ยที่เคยใช้ของเรามา
ห้าปีได้แล้วมั้งค่ะ
อ่าห้าปีแต่นี้พี่ทำสวนมาสิบห้าปีอ่ะสิบปีย้อนหลังกลับไปพี่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ก็ใช้ทั่วไปค่ะ
ทั่วไปก็คือตามท้องตลาดเลยเป็นพวกอะไรบ้างคะมีฮอร์โมน
ค่ะ มีก็มีฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้แหละค่ะ
อ่า จับบงจับใบอะไรต้องใช้ไหมคะ
ใช้ค่ะ
อ่าแต่ว่าไอ้ค่าแมลงค่าศัตรูพืชนี่คือเราต้องใช้อยู่แล้วเนาะ
ใช้ค่ะ
อ่าแต่ว่าเราก็ต้องเติมเต็มอีกเพราะปุ๋ยทางปุ๋ยทางดินพี่ก็ใช้ทั่วไปตามท้องตลาดอ่ะ
ใช้ค่ะ ใช้
มันก็จะมี เอ็น พี เค
ค่ะ
ใช่ไหมคะส่วนของธาตุรองธาตุเสริมพี่ก็ต้องไปหามาใส่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการผสมยาต่อถังเนี่ยพี่ใช้กี่ตัวในเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้หลายตัวนะ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูก็ใช้หลายตัว
ค่ะ
แต่พอมาเปลี่ยนมาใช้คู่หูก็ใช้ตัวเดียวแล้วก็บวกค่าแมลง
อ่า จริงๆแล้วคนที่ทำสวนมังคุดเนี่ยค่ะอุปสรรคของการทำสวนมังคุดคืออะไรคะโรคของเขาอ่ะมีอะไรบ้างคะที่ที่เรารู้สึกว่ามันมันดูแลยากไหมคะมังคุด
อ๋อ มีเพลี้ยไฟลายแดงแล้วก็หนอนเท่านี้จ้ะ
ค่ะ แล้วก็หนอนค่ะแล้วอุปสรรคของเขาในการออกดอกหรืออะไรเงี้ยมีไหมคะพี่
ก็คือช่วงออกดอก
ค่ะ
อากาศไม่ได้ก็จะทำให้ออกดอกยาก
อ่า
คือถ้าเราสะสมมาดีแล้ว ถ้าอากาศได้
พุ่งเลย
อ๋อ
อัดน้ำเข้าไปคือมาเลย
โอ้เขาก็ออกเลย
ออกเลย
ใช่ค่ะ
ต้องดูใบใช่ไหมคะดูใบเขาใช่ไหมคะอ๋อสังเกตเขาใช่ไหมคะ
ค่ะต้องดูใบด้วย ค่ะค่ะ
อ๋อเขามีการทำใบไหมคะมังคุด
มีค่ะ
กี่ใบอะคะพี่มังคุด
ถ้าต้นใหญ่ก็จะได้ใบเดียว
อ๋อต้นใหญ่ก็คือทำใบเดียวของพี่มีหกปีด้วยอันนั้นน่ะตัวดูกี่ใบ
อันนั้นก็แล้วแต่สองบ้างสามบ้างสีมันออกไปเรื่อยแหละต้นเล็กเขาจะออกใบเรื่อย
อ๋อ อ๋อการใช้อะคะพี่อัตราส่วนต่อหนึ่งชุดเนี่ยพี่ใช้น้ำเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันลิตรค่ะ
หนึ่งพันลิตรเวลาใช้นี่พ่นเป็นละอองเนี่ยนะคะ
ค่ะ ก็บวกค่าแมลงเข้าไป
คือ อ่าพ่นใต้ใบบนใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็น
ทรงพุ่มใต้
อ่าเป็นพ่นทรงพุ่ม
ในทรงพุ่มนอกทรงพุ่ม
อ๋อแล้วกี่วันครั้งคะปกติแล้ว
ก็ติดแปดวันบ้าง
ช่วงทำใบอ่ะหรือช่วงลูกอย่างเงี้ยช่วงลูกมันถี่ขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถี่หน่อยช่วงลูกช่วงดอกบานช่วงอะไรเงี้ย
ช่วงดอกบานสมมติว่าพี่ฉีดสะสมอาหารมาละเป็นระยะเวลาแล้วซึ่งใช้มาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ฉีดเวิลด์แพลนท์ด้วยไหมคะหรือว่าหยุดช่วงดอกบาน
ฉีดด้วยค่ะ ก็ช่วยลดการหลุดร่วงให้ติดลูก
อ๋
อื
ดีด้วย
อ
ม
บางทีค่ะเกษตรกรเขาก็จะกลัวไงคะพี่ช่วงเวลาดอกมันบานนะ
ค่ะ อ
อ๋อ
พี่กุ้งเขาก็
ืม
อ๋อ
ไม่กล้าฉีดนะคะเขาก็กลัวว่าเฮ้ยของเราจะไปทำให้ดอกเขามีปัญหาไหม
ดอกร่วง ใช่
หรือดอกเขาไปทำให้แบบแมลงมันไม่มาผสมไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะแหม่มก็เลยว่าเออลองถามว่าพี่กุ้งเนี่ยคือใช้มาตั้งหลายปีแล้วเนาะดอกบานพี่กุ้งก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วการเปลี่ยนแปลงค่ะพี่กุ้งต้นเล็กอะพี่กุ้งก็ใช้ของเรามาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเอาต้นเล็กก่อนพี่
ใช้ตั้งแต่ยังไม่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 มีลูก
ยัง
<laughs> ใช่
ค่ะ
ไม่มีลูก
พี่กุ้งใช้ตอนนั้นปลูกได้ปีสองปีเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่กุ้งก็ใช้นะคะแล้วพี่กุ้งบอกว่าความประทับใจก็คือ
สี่ปีออกลูกแล้ว
อ่
โอ้โ
ค่ะ
า
ฮ
แล้วมังคุดจริงๆแล้วเขาจะออกลูกกี่ปีคะ
ก็เห็นเขาพูดกันว่า หกปีเจ็ดปี
อ๋อ
แต่พอปลูกเองแล้ว สี่ปีมีลูก ปีนี้เต็มต้นทุกต้น
ห้าหก
ใช่เต็มต้นเลยความแตกต่างของลูกที่ก่อนใช้กับหลังใช้พี่กุ้งว่ามันเป็นยังไงบ้างคะที่สังเกตได้
เลย ก็รู้สึกว่ามันลูกโตนะขนาดโตกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่แต่ก่อนไม่เคยใช้ใช้ยาทั่วไป
อ่า
แต่ตอนนี้มาใช้คู่หูรู้สึกว่าลูกโตดีค่ะ น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
อืม ค่ะ
แล้วพี่ตุ๋ยบอกหูมันก็เขียวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เวลาเราไปตามล้งเนี่ยนะคะ สังเกตชาวล้งจะบอกว่าถ้าหูเขียวเนี่ยราคาจะดี
นะ
จะไม่มีข้อตำหนิ
หูเขียวต้องลูกใหญ่ด้วย
ค่ะ
อา
นะ
อ๋อต้องลูกใหญ่ด้วยใช่ไหม
ค่ะลูกใหญ่ก็ WorldPlant เนี่ยทำให้ลูกใหญ่อยู่แล้ว หูก็เขียวอะไร
อ่าหูก็
อ่า
ด้วย
เขียว
อ่า
เออ
ด้วยก็เลยมันก็คือการได้ราคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะถ้าลูกเล็กมันคือเขาเรียกอะไรนะ
ได้ราคา
อ่า
ดอกมังคุดใช่ไหมพี่
ค่ะ
คือราคามันก็ตกเลยใช่ไหมอย่าง
ใช่ค่ะ
อ่า
นี้
ลูกเล็กมันก็จะอีกราคาทิ้งฮวบเลยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นมังคุดนะคะจะต้องลูกใหญ่หูเขียวผิวสวยด้วยค่ะถึงจะได้ราคาดีนะคะที่เนี่ยค่ะพี่กุ้งส่วนใหญ่แล้วลูกอ่ะกี่ลูกต่อกิโลคะที่สวนพี่อ่ะ
อ่า ก็ หกลูก
อัน อันเนี้ยนะคะหกลูก
เจ็ดลูกแปดลูกแล้วแต
เจ็ดลูกแปดลูกอ๋อเมื่อวานบอกตัดไปเก็บไปขายแล้ว
่ มีแต่มันจะน้อยค่ะ
เมื่อวานเก็บไปแล้วค่ะ
เมื่อวานบอกเก็บไปขายแล้วด้วยนะคะมังคุดอันนี้คือรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โลละเท่าไรนะคะ
สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
โอ้
<laughs> มันเคยเห็นมังคุดที่หลายๆสวนบางทีใบมันเล็กอะค่ะช่วงที่มีลูกเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบเขาจะเล็กๆเรียวๆแต่ที่เนี้ยใบใหญ่เนาะ
ค่ะ ใหญ่ค่ะ
อ่าแล้วก็ผิวอะคะพี่กุ้งพี่กุ้งได้ใช้อะไรฉีดผิวเขาไหมคะ
ไม่ได้ใช้ก็ใช้แต่ชุดนี้กับค่าเพี้ยไฟ
อ๋อ
บางครั้งอาจจะใส่ยากันเชื้อราบ้าง
อ๋อก็มีแค่นี้
อืม ค่ะ
เพราะนั้นพี่กุ้งคิดว่ามันลดต้นทุนได้ไหมคะสำหรับชุดคู่หูเนี่ยกว่าจะได้ผลผลิตมาเนี่ย
ได้นะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่หลายตัว ให้
อืม
สิ้นเปลือง
อ๋อ
คู่หนึ่งก็จบเลย
ลดต้นทุนไปได้เยอะ ถ้าเทียบแล้วก็คือว่ายอดขายเท่านี้ แล้วค่าใช้จ่ายเท่านี้บางทีเราก็จำไม่ได้เนาะ เรามันก็ไม่ได้ดูตัวเลข
ใช่
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบไปชัดเจนก็คือว่าลดการใช้หลาย ๆ ตัว
ค่ะ
ก็มาเหลือแค่ชุดคู่หูเนาะ แล้วก็ยาราอันนี้เราต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ จ้ะ ก็ใช้บ้าง
เอ่ออาจจะมีเพลี้ยบ้าง ถ้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีก็คือใช้ ถ้าไม่มีก็คือไม่ใช้นะคะ
ใช่
เห็นต้นอะไรที่พี่กุ้งเอาไปฉีดที่มันเรียกเนื้อเยื่อมามันเป็นโรคอะไรนะฮะ
อ๋อ ต้นทุเรียน
อ๋อมันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นไฟท็อป แล้วเปลือกมันเน่า
อ่า ครับ
อ่าฮะ
แล้ว
อืม
พอ
ทำยังไง
ก็รักษาแบบคือทายาเชื้อราแหละ แต่พอเชื้อราหยุดแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ผสมน้ำ
อืม
อ๋อ
พ่นมันก็สร้างเปลือกใหม่
พ่นที่ต้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พ่นที่แผลค่ะ
ผสมยังไงคะ
อืม
ผสมยังไงคะพี่กุ้ง
ก็ ผสมเหมือนอัตราที่เราพ่นมังคุดนี่แหละ
อ่า เหมือนที่เราใช้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็พ่นชุ่มๆเลยใช่ไหม
พ่นตาม
ใช่ค่ะ
นานไหมคะ
แผล
ชี้ไปที่แผล ชี้ไปเลยที่แผลเลยค่ะ
อ่า นานไหมคะพี่กุ้งกว่าจะเห็นว่าเขาแห้งหรือเขาหายเนี่ย
คือเขาเขาเขาแห้งเขาแห้งแล้วเขาแห้งจากเชื้อราแต่ที่พ่นไปแล้วคือ
อ๋อเขาแห้งแล้ว อ่า
มันจะเดินเนื้อ
เขาจะสร้างเปลือกเร็ว
อ๋อสร้างเปลือกอ๋อสร้างสร้างเนื้อเยื่อ
เปลือกใหม่เปลือกใหม่
อืม
แล้วก็สร้างเปลือกใหม่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาจะ
งั้นตอนที่เป็นเชื้อราเนี่ยพี่กุ้งได้ขูดเขาเหรอ ขูดไหม หรือว่า
ขูด
อ๋อก็คือ
ขูดแล้วใช้ยาเชื้อรา
คือขูดที่มันแฉะ
ใช่
ทิ้งใช่ไหมคะแล้วก็เอายาเชื้อรา
ใช่
แล้วก็ใช้ตัวนี้พ่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ สวนพี่กุ้งก็จะมีทุเรียนที่อายุเจ็ดปีด้วยเนาะ
มีเจ็ด
ใช่
อ่า
มี
มีเจ็ด
สิบมีมีหลายรุ่นค่ะ
มีสิบ อ่า มีหลายรุ่นนะคะ แต่เมื่อกี้ที่เราเดินดูอยู่เนาะ พี่กุ้งก็ได้บอกเล่าถึงความประทับใจแล้วก็ความมั่นใจ
ค่ะ
ว่าใช้คู่หูมาสี่ปีห้าปีเนี่ย
ห้าปีห้าปี ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะระยะเวลาบ่งบอก
แล้วต้องใช้ต่อๆไป ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็น เป็น เป็นลูกค้าที่ยึดมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือคุณกุ้งเนี่ยนะคะ คือท่านคิดไว้ตลอดเวลาว่าเมื่อใช้ดี เราก็ต้องใช้ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็แนะนำด้วยนะคะ
อืม
แนะนำเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ให้เข้ามาใช้หลายเจ้าเลยค่ะแนะนำด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แนะนำเพื่อนฝูงด้วยว่าโอเค ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดี บอกต่อให้ด้วยค่ะคุณกุ้งแนะนำให้
อ๋อ อืม เอ๊ะพี่กุ้งเดี๋ยวกันในการเปิดตาดอกพี่กุ้งใช้มากกว่าเก่าไหมคะ หมายถึงว่าใช้เข้มข้นไหมคะ เวลาเปิดตาดอกเหมือนทุเรียนนะพี่ตุ๋ย
อ๋อช่วงเปิดตะดอกก็เข้ม
ให้เข้มข้น
อ๋อ
ข้นกว่าเดิม
ค่ะสองชุด
อ๋อเหรออ๋อคือสองชุดต่อ
ได้
สองชุดพันลิตรค่ะ
น้ำพันลิตรเนาะ
พันลิตร
อ่า
อ๋อ อันนี้คือการเปิดตาดอกเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใบกับอะไรไม่มีใช่
ไม่
ไม่มีค่ะไม่มี
ไหมคะอ๋อพี่พี่กุ้งเวลาเปิดตาดอกมังคุดเนี่ยเขาทำยังไงคะ
ก็พ่นทั่วทรงพุ่มนี่แหละค่ะ
อ่า
ส่วนมากเราจะแนะนำนะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเวลาเปิดตาดอกมังคุด เราจะให้แค่ใช้คือ สองชุดต่อน้ำพันลิตรแล้วก็ให้ฉีดในทรงพุ่มเป็นหลักนะคะ
อ่าค่ะ
เพราะว่าท้องกิ่งอยู่ในทรงพุ่มแล้วก็รอบพุ่มแค่นั้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดูไปเรื่อยๆว่าอากาศเริ่มได้ เขาก็จะปลดปล่อยเรื่องน้ำนะคะน้ำเป็นตัวนำ
ค่ะ
ค่ะ
พออากาศได้เราฉีดของเราไปเรื่อยๆเนี่ยเขาปล่อยน้ำ
อ่า
ดอกออกเลยค่ะ ถ้าใช้ของเราสะสมดีไม่ไม่ไม่ต้อง
อ๋อ ก็คือออกง่ายๆเลย ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยใช่ไหมคะ
ง่ายๆเลยค่ะง่ายๆไม่ต้องกังวล ถ้าสะสมมาดีค่ะ
อ๋อโอเค
เราเราขอเน้นนิดนึงว่าคุณสะสมมาดียังยัง
อ๋อไม่ใช่ว่าใช้ของเราไปไม่กี่ชุดเนาะบอกว่าไม่เห็นออกดอก
อ่าใช่ค่ะ จะมาไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
อ่า
ไม่ได้ค่ะ
เลย
ค่ะ
อันนี้คือพี่กุ้งใช้ก็อย่างน้อยเลยเนี่ยพี่กุ้งอ่ะใช้อันนี้เขาใช้ของเรามาสี่ห้าปีแล้วก็แสดงว่า
ถูกค่ะ ฉีดตั้งแต่ต้นยังเล็ก
อ่าใช่ค่ะ
ต้นยังเล็กอยู่เลยค่ะ
ก็คือมีใบออกมาเลยก็ฉีดมาตลอด
ฉีดเลย ฉีดมาตลอดเลยใช่
อ๋อสะสมมาตลอดเลยใช่ไหมคะก็คือเขามีความสมบูรณ์แล้วเนาะ
ใช่ อืม
แล้วถึงเวลาอ๋อพอพอปล่อยน้ำเนี่ยคืออากาศได้นี่คือออกเลย
ใช่อากาศได้ค่ะต้องต้องเน้นที่อากาศค่ะ อากาศได้หมายความว่า
อ่า
ตรงนั้นน่ะที่มันจะต้องเป็นที่ที่ไม่แฉะ
อ่า
ทุกมังคุดไม่ชอบที่แฉะนะคะ เวลาเปิดตาดอกเนาะต้องต้องแห้งพื้นต้องแห้งส่วนมากจะมีการถ้าบางคนเขาเจอนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องมีการคาดโคน
อ๋อ
เพื่อเปิดให้มันแห้ง
อ๋ออ๋อเพื่อทำให้โคนเขาแห้งใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
บางที่นะคะถึงขนาดก่อไฟนะในราง
อ่า
เพื่อจะเอาความร้อนของมันกระจาย
อืม
อ่าฮะ
เข้าไปใส่ในโคน
อ๋อ
ค่ะ บางที่นะคะ แต่เผอิญของคุณกุ้งเนี่ยดีอย่างคือเป็นที่ที่เป็นเป็นที่ลาดชันเนาะน้ำก็จะไม่ค่อยได้เขา
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นหินด้วยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าตอนที่เรายืนอยู่ค่ะใน
ใช่ค่ะอืม
<laughs>
สวนเนี่ยเนาะเป็นหินเนาะ
ได้ได้เปรียบได้เปรียบ
มีแต่หินค่ะ
มีได้เปรียบด้วย
อ๋อ พี่ตุ๋ยก็จะดูแลอยู่ที่พื้นที่นี้เป็นหลักเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นบ้านเกิด
ใช่ค่ะเป็นหลักค่ะ เพราะว่าตุ๋ยเป็นเป็นบ้านเกิดค่ะ
<laughs> อ่า
มีอะไรโทรหาได้ตลอดเวลาค่ะ
อ่าได้ค่ะ
เราเข้ามาดูให้เนาะ
ได้ค่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับก็พี่
ค่ะ
ค่ะพี่กุ้ง
ตุ๋ยที่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่อนุญาตให้พวกเราได้เข้ามานะครับมาถ่ายทำที่นี่ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ชาวสวนมังคุด
ค่ะ
ในหลายพื้นที่
เวิร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้